ตอนนี้ทีมงานล่าท้าผี
ส่วนพี่ชนนท์เป็นสีเขียว
<laughs> ตอนนี้ทีมงานล่าท้าผีมาล่าอยู่ใน vr chat
<laughs>
กดตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ว่ะ
ไปคนรู้
นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้คุณอาร์ต
เอา enter the nightmare
นี่ตรงนี้ตรง นี้กดนี้กดนี้
ฝันร้าย ปะประมาณกด
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
กดกระโดด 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 กดปุ่มกระโดด
กดกระโดด
แกงแล้วจ้าปี
แกงล่าท้าผี <laughs> ถ้าเอาไปลง ถ้าไปลง TikTok คนแม่งคิดว่าเราเล่นเกมจริงนะเนี่ย <laughs> อย่างฟันนะ
นี่หรอมั้ง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ชี้หาแล้วผมอะไรทำทำอะไรแต่วะ
ทำไมมันเขียนว่าชานนซิงนอน คืออะไร คืออะไรวะ
เนี่ยก็ว่าผมผมมันมันมีเสียงด้วยเหรอ
มันคืออะไรอ่ะแก้ปริศนาเห
หน่อยโอ้
ผี
รอ
ยาย
จับเสียงด้วยเหรอวะ อ้าว
จะทำแต่
YouTube Signal
อ้ำ
อย่าบอกนะว่าเวอร์นี้มันเกี่ยวกับเสียงอ่ะ
สิกโนส่งสัญญาณ มันผมได้ยินไม่ได้ไม่ได้อ่านอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไฟฉายมันมาจากเวอร์หรือมาจากอวตารเนี่ย
เฮ้ยเสียงตีนอ๋อนี่อะไร
มันน่ารักมาก
อัน
กระถางต้นไม้
เลยอ่ะ
ก็ได้อัน
น่ารักมากเลยเวลา
อัน
กระถางต้นไม้
คุยกัน
ข้อให้หน่อย
ทำอะไรได้วะ
ฮะ
ทำอะไรไม่ได้นี่หว่า
อะไร
เฮ้ย เอ้าประวานกิน
กินได้
ประวานกินเข้าไปในปากคุณชนนท์เมื่อกี้
ฮะ
ประวานกินเข้าไปในปาก
ตอนกินกระถางต้นไม้อะ
เออ เห็นกับตาเลย
ไม่ได้กินกินเอง
เอาไงดี เอาไงดี
เนี่ยตัวอะไรอ่ะ นกพิราบอะไรมันผสมพันธุ์กันแบบนั้นอ่ะ
ไหน
ประตูนี้เปิดได้
มันมีด้วยเหรอ นกพิราบผสมพันธุ์กันอ่ะ
ประตูนี้เปิดได้
ประตูไหน อ๋อ ระวัง
ประตูนี้เปิดได้
เฮ้ย มันมีเสียงเดินด้วยคุณชนนท์แม่ง
โอ้ย
บรรยากาศแม่งหลอนเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย
เออว่ะไม่มีเสียงเดินด้วยว่ะ โคตรอย่าง
เฮ้ยเดี๋ยว
ตัวอะไรมัน
ดวงตาดวงตาใครอ่ะ
ไหน
โคม
ดวงตา
เฮ้ย
ไฟก่อน
ลูกตาใช่ไหม ใช่ลูกตาบอ
ดวงตาของฉันมันมืดมิด
เอ้ย โอ้
อ๋อมันเป็นรูปภาพ
โหรูป รูปภาพ โอ้ ถ้า ถ้ามี
แสงอ่ะ
ถ้าชีวิตจริงมีรูปภาพอย่างนี้กูเผาทิ้ง <laughs> กูบอกเลย
เนี่ยคุณอาเห็น
จุดไฟจุดไฟก็เผาดิ
เห็นไอ้เตาผิงที่ว่าผมจับโยนลงเตาผิงเลย
เออ จับโยนลงเผาทิ้งเผาทิ้งแม่งเลย
มีใครมีไฟแช็กไหมอ่ะ
รูปบ้าอะไรเนี่ย
ตรงนี้มี ตรงนี้มีเชื้อเพลิงพอดีอ่ะ
ใช่ เผาได้ เผาได้
มันอาหารเลย
เฮ้ย แต่ว่า
มันอาจจะเป็นเพชรที่คนเอาไปเก็บ
แต่มัน มันทำบรรยากาศได้ดีอยู่นะเวอร์เนี้ย ถึงจะไม่ยังไม่เห็นผีก็เถอะ
<laughs> นั่นสิ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เราจะปิดประตูนะ
ตกใจ เสียงประตูแม่งดัง
โอ้ยตรงนี้มีไฟแช็กด้วยนี่ไงคุณน็อตไฟแช็กเอาไปเผาเหรอ
เฮ้ย เออน่าจะเผาเปล่าเนี่ยมีถ่านมีถ่านไฟฉายด้วยเอ๊ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเสียงแรก
อ๋อพี่
เสียงอะไรอ่ะ
ไปเดี๋ยวกินกระถางต้นไม้
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อทุกคนรู้แล้วกระถางต้นไม้เพิ่มเลือด
เดี๋ยวนะทุกคน ทุกคนไฟฉายมันมีหมดนะ
อ๋อ ไฟฉายมีหมดใช่ไฟฉายมันมีหมด
ไฟฉายมันมีหมด ชิบหายเราต้องปิดไว้ต้องปิดไว้
ด้วย
ปิดปิดกด F ปิดกด F ปิด ชิบหายแล้วถ้าไฟฉายหมดจริงๆอ่ะทำไงอ่ะ <laughs> งานงอกเลย
ไฟแช็กไง
โอเคป่ะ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  ประหยัดไฟฉาย
ไอ้เหี้ยแล้วบีอาร์ไม่รู้แม่งปิดไฟฉายตรงไหนได้ ไอ้เหี้ย
<laughs> ป่ะป่ะ
อ่า อ้าปากเลยจ้ะ
ให้คนถือไฟฉายนำให้คนถือไฟฉายนำเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเสียงเสียงอะไรเสียงเสียงเดินเสียงเดิน
เสียงเดินมา ประมาณลบ
เดิน
ประมาณลบก่อนลบก่อน
หยุดเดินแป๊บนึง
ปิดประตู
เสียงอีแก่เอ้ยเสียงยายแก่
อย่าเดินเข้ามา อย่าเดินเข้ามา
เสียงแม่งเดินโคตรดังเลย
อย่าเดินเข้ามา
ดูท่าทางตัวมันจะหนักนะ
มันร้องมันร้องไห้หรือมันเดิน มันร้องไห้หรือมันหัวเราะนี่เหมือนคนบ้าเลยอ่ะ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นชีวิตจริงผีแม่งเข้ามาหาพวกเราแล้ว
ทำไมเป็นผู้ชายอ่ะ กระเทยปะเนี่ย
ดูมันขำดิ อ่า
กระเทยปะเนี่ย พี่กระเทยเหรอทำไมเสียงเหมือนผู้ชายกระเทยยังไงไม่รู้
<laughs> เออเหมือนกระเทยเลย
เหี้ยไม่ขำกูตีว่ะไอ้เหี้ยมันไม่ขำก็กูตีเลย เออ
เอาจริงเอาจริงๆถ้าเป็นหนูหนูเผาเอาผี
อ๋อมันกดเลขหนึ่งได้ด้วยมันเก็บของไว้มันเก็บของไว้ในช่องของได้คุณชนนท์
หนึ่งอัน
สวยผมใช้เมีย
เก็บช่องเก็บเก็บของไว้ได้สี่สี่ช่องเก็บไว้ของในสี่ช่อง ประวันมีของในตัวยัง
อี
อ๋อพี่รู้แล้วประวานไอ้ต้นไม้มันเอาไว้เติมเลือด
ฮะ
ฟันต้นไม้มันเอาไว้เติมเลือด แล้วประวานกินเล่นไปหมด
แต่เรากินไปเต็มเลย
แต่หนูกินไปหมดแล้วอ่ะหนูไม่มีที่เติมเลือดแล้วทีนี้
พี่ชนนท์อ๋อ
เอาไงดีวะ
คอเมล่ามาเลย
เอาไงดีทีนี้
สวัสดีจ้า คาเมล่าเหรอหนูจะใช้ตัวช่วยไปคาเมล่า
ปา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 
ไปแล้ววะ ดีก็แสง
กลัว
มันมีเติมเลือดด้วย
ช่วยด้วย กลัว
อ่ะ ไม่ต้องกลัว <laughs> พี่อาร์ตอยู่นี่ไม่ต้องกลัว
กลัว
กลัว
ใช
กลัว่ช่วยด้วย
โอ้ยเสียงแม่งสเป็นแบบผีที่แบบว่าระทึกมากเลยนะมันแบบเปิดมีเสียงเปิดเก๊ะมีเสียงเดินมีเสียงผีมา แถแถมมี
โอ้โห
และแถมมี
ปิดไฟแช็กคือแบบมองไม่เห็นอะไรเลย
และแถมมีหลอดเลือดด้วยประเด็น
หรือไม่ใช่คือแบบเสียงเป่ามาเลย
เพราะว่าไฟแช็กจะไม่มีแก๊สหมด
ถ้าเกิดเหมือนดอยยังไงไม่รู้อะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะ วิ่งก่อนแล้
อะไรอะไฟฉายปะ
นี่ไง
ว
เฮ้ยคุณอาร์ต
อะไรวะ
ระวังนะ ขับแตกก็มันมาแล้วเนาะเฮ้ยนี่กระถางต้นไม้อันหนึ่ง
มาเดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้เลขสองเราเก็บไว้เลขสองนะ
กกกกกกินเนี่ย ช่วยด้วย กลัวถ้าเสียงฝีเท้ามานี่ต้องรีบหาที่
เฮ้ยตรงนี้สำรวจได้ทุกคน ทุกคนตรงนี้สำรวจได้
ฮะ
ตรงนี้สำรวจได้
ไหน
อะไรวะ
นี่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 ตรงเนี้ยกด E อะไรวะ
อ้า
เฮ้ย อ๋อ
อะไรอ่ะ
ทางลับเหรอตรงนี้มีบี
ขอกระถางต้นไม้เก็บ แล้วก็กดได้หนึ่งอ้าว
คุณชนนท์เก็บเทียนคุณชนนท์เก็บถ่านเป็นปะ
เก็บไม่เป็นไรมั้ง
นี่นี่ตรงนี้มีไฟฉายไอ้ไฟแช็กอีกอันหนึ่งเอามาใช้ดูนี่
อ๋อ อ่ะ ทำไมเดินไวอ่ะอ๋อ
เนี่ยประมาณ
ถ่าน
กินกระถางต้นไม้
ประมาณมา
นู่นนู่น
แล้ว
ประ
นู่นถ่าน
เดินไวด้วย
ประมาณมาเก็บถังต้นไม้แล้วกดกดกดเก็บไว้ในเลขเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเนี่ยมามาเก็บไว้เร็วเร็วเร็วๆกดเก็บ
หนูกดค้างไง
นี่นี่ใครไม่มีถ่านกับไฟแช็กมาเอาตรงนี้ไง
กดกดเลขอะกดเลขมาจะเก็บให้ ประมาณมาเก็บถ่านตรงนี้
ถ่านกับไฟแช็ก
เก็บมาเก็บ
อ่ะฮะ
เฮ้ยเสียงเสียงตีนมานะเสียงตีนมา
เฮ้ยเสียงมาเดินมา ปิดยังไงประตูปิดไม่ได้
ปิดสิครับ
เสียง
ประตู
รออะไรอ่ะ
มาอยู่ทางขวาเลย
ปิดไม่ได้ ประตูปิดไม่ได้
ปิดปิด ปิด
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
แล้วมันกด
เกือบแล้วอยู่หน้าห้อง
เกือบแล้ว
ขอดูผีตอนนี้หน่อย
เลย
ไม่เป็นไร
มันมีเลื่อนหมดนะคุณจะนอนมันมีเลื่อนหมดนะ มันมีเลื่อนหมดนะ
ถ้าเราตายขึ้นมานี่ซวยกันทั้งบ้านนะ
ปั๊บ
ไปใช่ซวยกันทั้งบ้านทั้งเมือง
ดูมันขำดี
ปั๊บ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 
อย่าเปิดอย่าอย่าไม่มัน มัน
ไปแช็คแทบไม่ช่วยอะไรเลยไม่มองไม่เห็นหาเลย
ไม่อย่าอย่าอย่า อย่า
โหปิดไฟฉาย
เปิดไฟฉายก็ยากยาก
ปิดไฟฉายไหม
เกิดว่าผีมาได้วิ่งเข้า safe zone ตรงนี้เลยได้ไหม ก็ไปหาห้อง
นี่เรามันหัวเราะอีกแล้วอ่ะ
ปิด หัวเราะอีกแล้วเหรอกลับเข้ามาสิครับรออะไร
อ่า
กลับเข้ามาพี่อาร์ต
ไม่ไม่ไม่มันหัวเราะทีเดียวมันไม่ได้หัวเราะบ่อย หัวเราะทีเดียว
กลับเข้ามาก่อน
นี่เวลาเราเปิดไฟฉายทุกคนมองเห็นไฟฉายเราไหม
นะ
เห็นเห็นหมดเห็นหมด
ฮะ
อ๋อเห็นหมดเลยใช่ไหม
น้านำดิผมเปิดไฟฉายไม่เป็น
มัน กดกดมันจะมีกดปุ่ม
เหี้ย แขนมันสั้น
คือ
เฮ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
ดูดิเฮ้ยคุณอาร์ต ช่วยด้วยคุณอาร์ตคุณอาร์ตคุณอาร์ต
เฮ้ยเฮียพ่อมึงพ่อมึงไอ้เฮียทำไมมึงทีเดียวตายมึงมาจอดทีเดียวแล้ว กูตายเลยเหรอ เอ้ากลายเป็นวิญญาณแล้วชิบหาย ทีเดียวตายเลยเหรอ แล้วมึงจะมีหลอดเลือดไว้ทำควยอะไร
ทีเดียวตายแล้ว
มึงจะมีหลอดเลือดไว้ทำควยอะไรทีเดียวตาย
พี่อาร์ตโดนกินเหรอ
เฮ้ย
จะด้วย
ตกใจหมดเลยเสียงเพื่อนวิ่งก็เสียงเหมือนเสียงพีพีวิ่งเลย
จะ
ฮะ ว่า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  อันนี้สำรวจยัง สำรวจแล้ว สำรวจยังเฮ้ยมันแอบมันคล้ายๆ map ไอของ Roblox เลยอะอะไรนะที่เรามันเป็นที่มันเป็นหลายๆชั้นเขาเรียกอะไรนะ ไออะไรนะ
ดอนะเฮ้ยใช่หรอ
เออ map door เออเหมือนเออ map door map door map door เหมือน map door จัด
ภาษาอังกฤษให้หน่อยไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงยูอะไรน่ะ
ไหน ภาษาอังกฤษตรงไหน
โดนตรงด้านซ้ายของจออะ เห็นไหมอะ
อ๋อ มันคือเลขเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่ซึ่งเราถือ item มาแล้วเรากดเลขแล้วเรามันจะเก็บ item ให้เราไงเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮียละ
หนี หนีประมาณหนี เข้าประตูนี้เข้าประตูนี้ประมาณประมาณประมาณเข้าประตูนี้ เข้าประตูนี้ประตูนี้ เฮ้ยมันตามไม่หยุดเลย
ทางนี้แล้วทางนี้ทางนี้
มันตามไม่หยุดเลยมันตามไม่หยุดเลย
เข้ามาเข้ามา
โอ้โห กูแตก
ชิบหายอาร์ตมึง มึงเข้ามาได้ยังไงมึงเข้ามาได้ยังไงมึงเข้ามาได้ยังไง ไอ้เหี้ย ชิต
แม่งทีเดียวตายเลยโคตรเหี้ยเลยกวนเตอร์ ทีเดียวตายเลย กูจะว่าแล้วกูจะเล่นยังไงเนี่ยมึงทีเดียวตายเนี่ย